เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับ คันนี้เป็นนิสสันนะครับ nissan almera ปี สองพันสิบสาม รถบ้านเดิมๆ ราคาถูกครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ถูกกว่านี้แทบจะไม่มีอีกแล้วนะครับ Almera ปี สองพันสิบสาม หกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเกียร์ดี น้ำมันล้วนพร้อมใช้ประหยัดมากๆครับคันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี eco car รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ บอดี้กว้างนั่งสบาย เดิมๆโรงงานทั้งคัน ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในสะอาดพร้อมใช้ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า สวยๆ คุ้มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ลาดหลุมแก้วครับ ปทุมธานี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ